การจำหน่ายสินค้าออนไลน์ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของช่วงเวลาโพสต์โซเชียลมีเดียดีกว่านะคะ จะคัดสรรมาให้สำหรับช่องทางโซเชียลมีเดียที่กำลังฮิตอยู่ในตอนนี้ เวลาโพสต์โซเชียลมีเดียที่จะได้กระแสดีที่สุดในปี 2023 อันนี้จากการรีวิวมานะคะ ซึ่งคอนเทนต์ที่เราโพสต์จะต้องมีคุณภาพตรงกับกลุ่มเป้าหมายและน่าสนใจดึงดูดด้วยนะคะ จึงจะมีการตอบรับที่ดี และนี่คือช่วงเวลาที่โพสต์มีการเก็บข้อมูลมาแล้วว่าโพสต์แล้วได้ผลตอบรับที่ดี เรามาดูช่องทางที่ 1 ก่อนนะคะ ช่องทาง Instagram ค่ะ แม้ว่า Instagram จะเป็นแพลตฟอร์มที่คนนิยมใช้ในการโพสต์รูปในการสื่อสารและขายของออนไลน์ได้ดี สิ่งที่น่าสนใจก็คือการโพสต์ Instagram ในวันธรรมดาจะเพิ่มโอกาสการมองเห็นแล้วเข้าถึงคอนเทนต์ของเราได้ดีกว่าวันหยุดนะคะ ก็คือช่วงเวลาวันอังคาร วันพุธ และวันศุกร์ค่ะ ช่วงเวลา 9 โมงถึง 9 โมงครึ่ง ช่วงเย็นจะเป็นช่วง 20 นาฬิกานะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะก็คือ Facebook ค่ะ แม้ว่า Facebook จะมีการปรับเปลี่ยนฟีเจอร์ทุกวัน จนอัลกอริทึมเริ่มเพี้ยนใช่ไหมคะ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือช่วงเวลาในการโพสต์ Facebook ค่ะ ที่ไม่ใช่ช่วงเวลา Prime Time แบบในอดีตแล้วนะคะ แต่เป็นช่วงเช้าตรู่ครึ่งบ่ายและก็ช่วงเย็นค่ะ จะเป็นวันจันทร์พุธและก็วันศุกร์ค่ะ ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะคะ คือช่วงเช้าตรู่แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นช่วงบ่าย 3นะคะ แล้วก็ 19 นาฬิกาค่ะ ช่วงนี้คนจะเข้าถึงแล้วก็แย่งชิงกันมากเลยนะคะสำหรับนักขายออนไลน์ค่ะ Twitter ด้วยความที่พูดคุยกับผู้คนได้ตลอดเวลาของชาว Twitter ทำให้ช่วงเวลาในการโพสต์โซเชียลมีเดียชื่อดังนี้เป็นช่วงเช้ากลางถึงปลายสัปดาห์ที่จะต้องได้ผลตอบรับที่ดีที่สุดนะคะ วันจะเป็นวันพุธ วันพฤหัสบดี และก็วันศุกร์ค่ะ ช่วงเช้า 8 โมงครึ่งถึง 10 โมงนะคะ ช่วงนี้จะเข้าถึงได้ดีนะคะค่ะ TikTok หากใครต้องการโพสต์คอนเทนต์แพลตฟอร์มวิดีโอสั้นยอดนิยมของคนทั่วโลกอย่าง TikTok นะคะ จะต้องเลือกใช้ช่วงเวลาเช้าหรือเย็นๆไปเลยค่ะ เพราะช่วงเวลาที่คนต้องการพักผ่อนหลังเลิกงาน หรือขณะกำลังพักผ่อนยามว่างในช่วงเช้า ก็จะเป็นวันจันทร์ วันอังคาร และก็วันศุกร์ค่ะ ช่วงเวลาจะเป็นช่วงเช้า 10 โมง ช่วงเย็นจะเป็น 2 ทุ่ม แล้วก็ 5 ทุ่ม วิธีการโพสต์ขายออนไลน์นะคะ ในที่นี้เราจะขอนำเสนอในส่วนของการโพสต์ขายของบน Facebook ค่ะ อันดับแรกเราก่อนที่เราจะโพสต์เราต้องคำนึงถึงการโพสต์ให้ถูกที่ถูกเวลาในที่นี้ในการโพสต์หมายถึงกรณีที่ไม่ได้โพสต์ที่หน้าเพจตัวเองหรือหน้าเฟซของตัวเอง แต่เลือกที่จะโพสต์ขายบน Facebook ที่เป็น Facebook กลุ่มต่างๆ ที่มีคนมารวมตัวกันอยู่จำนวนมากนะคะ ก็ต้องเลือกกลุ่มที่ต้อง ตรงกับกลุ่มเป้าหมายสินค้าของเราด้วยค่ะ ในช่วงของการโพสต์ให้ถูกเวลาแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก จำเป็นต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายของเราว่ามีแนวโน้มที่จะเลื่อนดูฟีดในกลุ่ม Facebook เวลาประมาณกี่โมง ข้อแนะนำในส่วนของวันธรรมดานะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 6 โมงถึง 8 โมงเช้า แล้วก็ช่วงเวลาพักกลางวัน 11 โมงถึงบ่ายโมงค่ะ และนอกจากนั้นช่วงเวลาหลังเลิกงาน 19 ถึง 21 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเป็นวันที่คนพักผ่อนใช่ไหมคะ ช่วงเวลาที่สมควรโพสต์จะอยู่ที่ประมาณ 10 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะ ช่วงเวลาที่ไม่ควรโพสต์ หลายคนอาจจะมองว่าการโพสต์ขายของนั้น ไม่ควรโพสต์ช่วงเวลาที่ดึกมากจนเกินไป เพราะเป็นช่วงเวลาที่คนงดการเล่นมือถือและเข้านอน อย่างไรก็ตามหากว่าคุณคิดว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นกลุ่มนักศึกษาหรือวัยรุ่นที่มีแนวโน้มที่จะนอนดึก ก็อาจจะเลือกโพสต์ในช่วงเวลาที่ดึกไปกว่า 22 นาฬิกาได้ค่ะ นอกจากนี้อาจจะต้องคำนึงถึงช่วงเวลาระหว่างเดือน เช่น ช่วงปลายเดือนและต้นเดือน ช่วงเงินเดือนออกสำหรับเหล่ามนุษย์เงินเดือนนะคะ และในขณะที่ช่วงเดือนอาจจะเป็นช่วงที่เหล่ามนุษย์เงินเดือนนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ